สวัสดี เดี๋ยวจะให้ดูคราบของมาโนดนะครับนี่เอ้ยเดี๋ยวคนถามว่าทำไมมาตากบ้านข้างในเพราะว่าเมื่อวานฝนตกนี่นี่คือคราบมาโนดครับทุกคนดูโอ้พระเจ้าดู ยาวประมาณเมตรนิดๆแล้วนะครับดูความยาวครับนี่งูนี่นะครับดูจากคราบที่มันลอกนี่แหละมาโนดก็จะลอกประมาณเดือนละครั้งสองเดือนครั้งประมาณนะครับเราก็มาดูที่คราบเขานั่นแหละถ้าเกิดคราบเขาลอกมาเป็นแบบว่าเป็นแผ่นเดียวแบบเนี้ยแบบว่าไม่ขาดไม่อะไรอย่างงี้นะครับแสดงว่าสุขภาพดีนะครับแต่ถ้าเกิดมาเป็นขาดขาดชิ้นๆเละๆอย่างเงี้ยต้องสันนิษฐานแล้วว่าไม่สบายหรือว่ามีปัญหาอะไรนะครับนะประมาณนี้ไม่รู้ว่าอยากรู้หรือเปล่า โอเคผมสวัสดีชาวแก๊งสุดป๋อท่านด้วยนะครับเช่นเคยครับวันนี้ไปทำงานกันนะฮะเชื่อว่าหลายๆคนเบื่อนะครับกับการที่เอ้ยเฮียทำงานกันทำงานอีกแล้วก็ผมทำงานนะครับทำงาน ohana เป็นหลักนะครับผมไอช่อง ao นี่ก็เป็นเผื่อคนที่เข้ามาดูใหม่งงๆนะครับผมไอ้ห่านี่เดี๋ยวก็ทำงานเดี๋ยวก็ทำงานไม่พาไปไหนเลยนะครับก็ชีวิตผมคือ ohana ทำงานเป็นหลักนะครับส่วน ao นี่ก็มาถ่ายชีวิตประจำวันนะครับมันเลยกลายเป็นช่อง vlog นะครับ ao Story คือช่อง vlog นะครับผม vlog ชีวิตประจำวันนะฮะเออแต่ถ้าเกิดมีเวลาว่างเมื่อไหร่แน่นอนไปเที่ยวแน่นอนนะครับผมเหมือนหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับผม ao trip อะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเกิดว่างไปแน่นอนอ่ะเดี๋ยวจะมาอัปเดตสนามกันนะครับคลิปก่อนนู้นนี่ผมเอาต้นยางอินเดียนี่ขึ้นมาจากดินเนี่ยไม่น่ารอดนะครับเนี่ยไม่น่ารอดนะฮะผมอาจจะทำผิดก็ได้เอ็นเป็นไมเคิลแจ็คสันเลยดึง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 แต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่ามันทำให้บ้านเราพังนะครับโอเควันนี้ไปดูบรรยากาศการทำงานกันนะครับผมใครที่กำลังทานข้าวแล้วดูคลิปนี้ไปด้วยขอให้ทานอย่างอร่อยเลยนะครับหรือว่าใครที่กำลังดูก่อนนอนขอให้หลับอย่างสบายใจเฉิบเลยนะครับโอเคโพออฟฟิศ อย่างที่บอกไปนะผมช่องนี้เป็นช่องชีวิตประจำวันของผมนะครับแต่ผมก็จะมีกิมมิคมาเล่นบ่อยๆนะครับอย่างเช่นสัมภาษณ์น้องเด็กฝึกงานอะไรแบบนี้นะครับแต่วันนี้ผมก็มี challenge มาเล่นกับน้องๆพนักงานน้องๆฝึกงานเหมือนกันนะครับผมนะหวังว่าทุกคนจะสนุกกับ challenge อะไรแบบนี้นะครับสวัสดีครับไม่ค่อยได้เห็นหน้ามึงเลยเว้ยไปไหนมาวะ
จะไปทำ thesis
ไปทำ thesis
ใช่ทำจบ
แล้วทำเรื่องอะไรหัวข้ออะไร
ทำเกี่ยวกับ motion ออกกำลังกาย
กราฟิกเนี่ยเหรอ
ใช่เป็น motion graphic
ปั้นขึ้นมาหรือว่าไปโหลดมา
ไป วาดขึ้นมาเองด้วย
จริงเหรอปั้นในโปรแกรมมายา
แล้วก็ ไม่ไม่เป็น iPad
iPad แล้วก็ไปลงใน Illustrator
ใช่อ่า
แล้วก็ frame by frame by frame ขยับขยับไปเรื่อย
ขยับ เอง ประมาณนั้นประมาณนั้น
โอเค ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วผัวไปไหนน้อง
ไม่ใช่
ฮะไอเบลเบลไปไหน
ติดโควิด
ติดโควิดไม่ติดกับเขาเลยเนี่ยไม่นอนด้วยกันไม่มีอะไรนะ
เจอไม่เจอ
เอาไม่เจอ ไอ้แต้มมึงก็ส่งนิ้วโป้งให้กูตลอดเลยนะ
เยี่ยมพี่
อ๋อโดนอะไรมา
โดนเก้าอี้นี่นี่แต่เลนนี่ตรงนี้พี่
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ตัวปัญหา
ตัวปัญหาพี่สบองก็โดนมาแล้ว
เลือดซิปไปเลย
ใช่
อุ้ย
อ่ะอ่ะแล้วก็ขอล้างก่อน
เอาตรงนี้เลยเหรอ
ได้ไหมเช็ดเลือดเลยเจม
โอเคเฮ้ยวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นด้วยนะทุกคนเดี๋ยวขึ้นดูบนก่อนมีใครอยู่บ้างอย่าบอกนะใครในห้องน้ำ ใครนะ ไอ้พวกมึงเป็นเหี้ยอะไรอยู่ในน้ำทั้งวันที่ผายรู้ได้ยี่สิบ พอลื่นหัวแตกโอ้โห ชีวิตเรามันจะตรงอะไรขนาดนั้นสวัสดีครับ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 เฮ้ยวันนี้พี่มีเกมมาให้เล่นนะน้องๆพนักงานทั้งหลาย วันนี้ถ่ายออฟฟิศนะครับผมสบายใจเฉิบเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฝนเนี่ยข้างนอกเฮ้ยพนักงานมีแค่นี้เหรอวะหนึ่งสองสามสี่ไอ้ดิมไอ้บิวอยากได้เงินห้าร้อยบาท เรามาเล่นเกม <laughs> มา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 วันนี้พี่มีแจกเงินห้าร้อยบาทให้กับน้องๆนะครับทุกคนมามาขยับร่างกายนิดหน่อยก่อนจะทำงานกันนะครับไม่ต้องถึงขนาดใส่นวมเฮ้ย <laughs> มือใส่นวมเลยเหรอนี่คือห้าร้อยบาทนะครับ
ห้าร้อยจริงนะน่ะ
ทำไมไม่มีชื่อหนู
เอาแล้ว
เล่นมาล่ะ
ไม่เล่นหรอก
เอาไมอ่ะเป็น challenge บัน challenge พี่เอามาจากใน TikTok วันนี้อารมณ์ดีก็เลยอยากแจกเงินนะครับแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามีแปะใต้ลิงก์ที่อะไรนะไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
ไม่ไม่
ไม่เกี่ยวนะ
เออ
อยากให้อยากให้เฉยๆนะอยากให้เฉยๆนะกติกามีง่ายมากพี่จะพูดหัวข้อใครคนสุดท้ายของหัวข้อนั้นก็ออกไปทีละคนจังหวัดขึ้นต้นด้วยจอจานจันทบุรีวิ่งวิ่งผ่านกล้องมาคนสุดท้ายที่คิดที่พี่ออกออกไปแล้วพี่ก็จะหันหลังกลับมาเล่นอีกเกมนึงจนเหลือคนสุดท้ายได้ห้าร้อยไปมายืนกองยืนกองนี่ไอ้แจมแต้มไปเล่นนะ
อยากให้เฉย เอาให้น้องให้น้องดีกว่าพี่
อ่าได้สี่คนนะสี่คนนะอ่าหัวข้อแรกนะครับผมจังหวัดที่ขึ้นต้นด้วยปอปา
ปลา
ปราจีนบุรีปทุมธานี
พูดแล้วออกไปเลย
ประจวบคีรีขันธ์
แพ้ครับ แพ้ครับอย่างนี้
ปัตตานีก็มี
ปัตตานีก็ยังมี ตกรอบครับตกรอบครับ ยังยังงงอยู่ยังเช้าอยู่เช้าเช้างงอยู่
เอาเอาเชียร์ไหม
อันนี้วันแรกนี่วันแรกอ่ะเหลือสามคนนะครับใครจะได้ห้าร้อยไปนะครับผม เป็นหมวดคนดัง คนดังนะคนดังที่ขึ้นต้นด้วยออ่าง
เอา
ได้ได้คนเดียวได้คนเดียวได้คนเดียว
โอ๊ตปราโมท เรียบร้อย
ไม่มีแบบว่าเช็คหาใครก่อนอะไรเงี้ยไม่มี
มีใครเมื่อกี้ใครอ่ะ
พร้อมกันมันก็เลย
มันพร้อมพร้อมกันเลยอ่ะคนดังที่ขึ้นต้นด้วยออ่าง
ก็เลยบอกฮะ
ไม่น้องมันก็เปลี่ยนชื่อไปแล้วไง
เออ แล้วจริงๆแล้วนับก็คือคนคนที่ผ่านกล้องไปด้วยพลาดพลาดเมื่อกี้พูดอะไรโอ๊ตปราโมท
ตัวเอง
อ่างเถิดเทิง
อ๋ออ่างเถิดเทิง
ผมโอ๊ตปราโมท
โอ๊ตปราโมทโอเคอ้าวไม่มีใครอาร์มนะเอามึงเอาหน้าแต่มึงไม่ยอมวิ่งมาเองพลาดพลาดพลาดเอาละครับเอาละครับห้าร้อยเป็นของใครนะครับผมเป็นหมวดสัตว์หมวดสัตว์นะครับต้องไวเลยนะครับสัตว์ที่ขึ้นต้นด้วย ยอยักษ์
ยีราฟ
เยอะ โอ้น้องเบอร์น้องเบอร์
จัดเลย จัดเลย
ยีราฟนะครับผมได้ห้าร้อยใบ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นบ่อยๆเล่นบ่อยๆ ได้ได้ ชอบไหมชอบไหมเดี๋ยวมาบ่อยๆเดี๋ยวมาบ่อยๆแต่บอกก่อนนะไม่ได้มีแตะป้ายใต้ใต้ลิงก์นะ ไม่ได้เว็บพนันนะอันนี้อยากแจกกันใจอารมณ์ดีเกมคนตื่นเช้า
แหมเอาอ่างอาโมฮนา อาโมฮนา
เอ้าทำไมมึงไม่ไปเล่นกับเขา อะ
เตรียมของอยู่ครับ
อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ วันนี้ค่อยเล่นนะอ่ะโอเคนะครับผมก็เป็นกิจกรรมยามเช้าชิวๆแล้วกันนะครับผมเออให้กระปี้กระเป๋ากันนิดนึงนะครับโอเคเช่นเคยครับรอคนมาครบแล้วก็เริ่มทำงานกันนะครับผมวันนี้ ลุย แต่ ไม่มีนิ้วโป้งลำบากแล้ว
ผมเพิ่งรู้ว่าความสำคัญของมันจริงๆจับอะไรก็ยากไปหมดอ่ะ
จริงถ้าไม่มีนิ้วโป้งจะทำงานกันยากมากเลยนะ
ถึงว่าเขาจ่ายแพงประกัน
นิ้วโป้งเหรอ่ะ
นิ้วโป้งแพงที่สุด
เพราะมันสำคัญที่สุดไง
ใช่มันสำคัญที่สุดแล้วเราก็ไม่คิดเออสมมติว่านิ้วก้อยแทนไหมไม่ได้
ไม่ได้นิ้วก้อยไม่ได้มันจับไม่ได้เฮียเราต้องมาทำแบบว่ากลุ่มนิยมคนรักนิ้วโป้งกันแล้วนะ เพราะว่านิ้วโป้งมันสำคัญกับเรามากนะ อ๋อติงดังอ่ะได้อย่างนี้ไม่ได้
ได้ไม่ได้
มึงยังมีนิ้วอยู่แต่มึงแค่พันนี่นั่นเฉยๆไอ้ชิบหายทำเหมือน
ไม่ได้
ต้องทำไมไม่มีงานไม่ได้
จริงเหรอไม่แคบเกินเหรอ
ใช่ได้อยู่ด้วยกันได้
เกินแล้วน่ะ
ไม่ไหว
ใช้ชีวิตด้วยกัน
ถ้าชั้นหนึ่งเนี่ยแคบเกิน
ถ้าอาบน้ำแล้วชักโครกต้องเปียกก็คือแคบแล้วแหละ จริง
กูเคยไปบวชที่ขอนแก่นอยู่ในห้องน้ำเรียงกันเป็นตับกูว่าเปิดทีละห้องดูทุกตามประตูเลย มีหมดเลยทุกห้องมีห้องเดียวไม่มี ก็เลยเข้าไปอาบถอดจวงจวงจวงหันกลับมาอยู่หลังประตู สองตัว ทำอะไรก็ไม่ได้ตะโกนเรียกใครก็ไม่ได้ต้องกั้นใจแบบเอานิ้วไปเปิดแล้วกูถึงขั้นแบบว่าปิดประตูแล้วล็อกกลอนด้วยนะแต่เราดูแต่ตรงนี้ไงแบบว่าเปิดดูปุ๊บ ไม่มีเว้ยสัตว์นะ หนังเหมือนหนังหนังตลกจะลง ไอ้สัตว์ไอ้อาบแม่งห้องนี้แหละ อาบไปมาโอ้โห อาบเสร็จแล้วอ่ะแม่งอยู่ตรงเนี้ย ที่ต้องแบบกั้นใจแล้วก็บดก่อนแล้วให้แม่งประตูมันเด้งออกมาเองอ่ะ
เพื่อนจะชอบแบบว่า ไล่จิ้งจกให้หน่อยไล่ไอ้นี่หน่อยไล่แมงมุมให้หน่อยอย่างเงี้ย
มึงเป็นตัวเก่งนะเนี่ย
กูไม่ได้เก่งด้วยแต่กูแค่ไม่ได้กลัวมันหมายถึงว่าถ้าถ้ามันแบบโดดมาโดนหน้าอาจจะแบบอ้าอย่างเงี้ยแต่ถ้ามันอยู่ตรงนั้นแล้วกูสามารถตีมันได้ไม่เป็นไร ออกไปออกไปออกไป
ขอแค่มีวงสวิงให้แข็งตีมันได้
ขึ้นอยู่กับมุมมองจริง
เคยไปทำงานเซเว่นแล้วฝนตกน้ำท่วมแล้วทำงานในตลาดจอดมอไซค์ไว้เดินมาน้ำมันก็ท่วมล้อมอไซค์ครึ่งหนึ่งก้มไปดูใต้ท้องคือแมงสาบอยู่บนล้ออยู่บนรถเต็มไปหมดเลยคือแบบขึ้นมาหลบหลบน้ำอ่ะ
มอไซค์มึงเหรอ
มอไซค์ผม ต้องเดินไปซื้อใบก้อนไปฉี่
นี่มันโนอานี่นะที่พาสัตว์
น้ำท่วมโลก
ผู้สร้างรถผู้สร้างรถให้ให้สัตว์อยู่
พูดถึงแมงสาบก็จะถึงเรื่องที่พี่โน้ตเล่าพี่โน้ตก็มีเพื่อนมีพี่รุ่นพี่อยู่คนหนึ่งไม่กลัวเลยไม่เคยกลัวแมงสาบเลยแต่วันนั้นน้ำท่วมก็เลยถือรองเท้าไปข้างหนึ่งแล้วก็เดินพับขากางเกงขึ้นมาเดินเข้าหมู่บ้านน้ำขึ้นแข้งแมงสาบตายขึ้นมาด้วยความไหวพริบของเขาอะโดดลงน้ำ พอโดดน้ำปุ๊บเอาหน้าจุ่มน้ำมันมากองไว้ข้างหลัง หันหน้านี้มันก็ เป็นจินตลีลาใต้น้ำกับแมงสาบโอ้โหหลังจากนั้นนะไม่ไม่ไม่ต้องเจอแมงสาบนะพูดคำว่าสาบขนลุกสู้ แหยงไปเลย คนมาครบแล้วครับแล้ว ถ่ายนาฟิกก็จะรู้สึก happy นะครับผมเพราะว่าอากาศเย็นมีแอร์
กินไข่มา
บุหรี่ไฟฟ้าเหรอสบอล ไม่เห็นพ่นควันเลย เห็นแตะกืน
เป็นเป็นเป็นเกณฑ์ใหม่เป็นเกณฑ์ใหม่เป็นบุหรี่ไฟฟ้าที่รักษาสุขภาพ
อ๋อ
ยี่ห้อเจเล่
โอ้โห
ดูได้กี่คำ
ถึงว่าหอมจังเลยรสชาติอะไรละบอล
คืออะไร
ถ่ายงานจบก็ล้างหน้าล้างตากัน
มันไม่พอนะทุกคนแผ่นเดียวหนูบอกให้
ให้พี่เอามาให้
มีการแต่งหน้าต้องมีการล้างหน้ากันนะครับผมอย่างที่รู้กันนะครับผมคลิปอะไรเราจะไม่บอกนะครับผมไปดูใน ohana กันเอาเองได้เลยนะครับ
ชิวแห้งอยู่ตรงนั้นมีไหมคะพี่กบ
แสบว่ะ มันแรง
เห็นเนี่ยเห็นเหมือนกันไง
นะ
เลยสั่งไป
เอาอันนี้ไหมเอาโฟมล้างหน้าไหม
โอ๊ตขอดูกระเป๋าที่ถือมาด้วย เปิดให้ดูได้ไหม
เดี๋ยว จะดีเหรอวะ
มันคืออะไรเนี่ยมึงถือมาเหมือนหมอหมอกระเป๋าอ่ะเหมือนจะมาฉีดโบท็อกซ์ใครอ่ะ
มันไม่มีอะไรหรอกมันก็
ดูหน่อย
แบบแบบเซ็นเซอร์ได้ไหมล่ะ
ได้มันถูกกฎหมายไง
อ๋อเนี่ย
ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดเหรอ
อุปกรณ์ทั้งหมดเลย
ของร้านอูดิดูพลัสใช่ไหม
กูมียันถาดกูมียันที่เก็บควันปรับออกนอกสถานที่ไง
โอ้
นี่ทั้งหมดกูมีในโหลนี่อีกตึมเลย
เลยอ่ะ
กูมีที่เคลียร์ ในนี้เหรอ
อันนี้เป็นอะไร
ในนี้มีอะไรนะ
รีวิวรีวิวกระเป๋าอูด
นี่มีอะไรมีแต่บุหรี่อย่างนั้นเลยกระดาษโลอันไม่มีเหี้ยหรอกมีแต่อบายมุขทั้งนั้น
อุปกรณ์
อุปกรณ์กูไปไหนมาไหนได้ตลอด
โอ้ใจมันรักจริงๆเลย ในระหว่างทำงานเสร็จก็มี มาซ้อมมวยกันนะ
ตีเราไว้ก่อนใช่ไหม
ขอเปลี่ยนจากแบบ S เป็นแบบเป็น O นะ O
ได้ได้อยู่
โอเค
อ่าพยางค์เดียวมันได้หมดพี่
อ๋อโอเคอ่ะเอาเอาเอา V ด้วย V V เอา V V
เฮ้ย
เฮ้ย V เฮ้ย V V อ่าเปลี่ยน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 แซดแซด
แซดโอ้ยแซดแซดโยได้อยู่
แซด
แซด แซด สายไปเลย
อ่า
นี่
เอาเอาเป็น W W
เอาอยู่ซ้ายเลยเอาอยู่ซ้ายเลยเฮ้ย W เฮ้ย W W C W W หนึ่ง W สอง
คนนี้อะไรออกแรงจนจะมายืน
เหนื่อยกว่า เหลือแต่ W แล้ว
เอาขาทางนี้เข้ามามันจะมีรักเออ
เอาเอา M
จัดไปเส้น
M
M
เออเวลาเขาเตะมาแล้ว
M
ตบลง
เสียงเสียงอ่า
อย่าย่านอย่าย่านอย่าเก่งแห้งหลายมึงไงเขาเตะ ทุ่มลงอ่ะ ตอนเขาเตะ
ไอ้บุ๊กเตะเลยอุ้ยเตะแรงเลย
ทุ่มลง
โอ้ยเก้
ทุ่มลง
ไหวเปล่าโอ้ยแม่
ทุ่มลง
โอ้ยระวัง
ทุ่มลง
โอ้ย
ทุ่มลง
double double เอ้ยเอ้ยสามทีติด
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย เบี้ยวไปเลย
อันนี้ถอย โคตรแรง
ไอ้บุ๊กเตะแรงกว่าไอ้เนี่ย เที่ยงธรรม
อ๋อ โอเคครับ พี่อาร์มมีพี่น้องกี่คนครับ
มีสองคนครับมีพี่ชาย
อ๋อมีพี่ชาย
อันนี้ผมมาทำทะเบียนบ้านเหรอเนี่ย
เอาพี่จะเป็นแบบการเล่าประวัติของตัวพี่อะไรอย่างพี่แบบเขาจะถามแบบมันนี้แบบก่อนที่พี่มันจะมาทำช่อง
ได้
ohana ก่อนอะไรทำไมก่อนจะดังอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
โอเคครับพี่
เป็นหัวหน้าห้องหัวหน้าลูกเสือ เป็นคนคิดบทในรอบกองไฟ ก็คือเป็นจุดเด่นอยู่ในนั้นพอสมควร
ทุกอย่างกิจกรรมนี่คือเอาหมด
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยมีจอสองจอด้วยโอ้ยช่วงนี้ใช้เงินเยอะเกิน
แม่ก็ต้องมาหาทำงาน
เดือนนี้ edit จะแสนแล้วนะครับ
อันนี้ขออันเก็บไว้ที่ L กัน
ได้ค่ะ ไอ้ไอ้นั่นใช่ไหมสี่อัน โอเค
ตื่นตีสามตลอดตอนที่มาอยู่ที่ของผม
ช่วงนี้ edit อุ้ย ตาเป็นสีดีกว่า
เพราะว่าแม่ต้องต้มน้ำอะไร
ตามไปดูดีกว่า ช่วงนี้ editor เขาซื้อของแบบอูฟูมาก โอ้โห คอมใหม่จอใหม่ คอมใหม่จอใหม่โอ้โหอะไรครับเนี่ย
ของ
ของคุณของคุณเหรอ
ออกครับ
อันนี้คือมีจอใหม่ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ครับทุกคนเลยยกเว้นอันนี้อันนี้ไม่ได้ อันนี้มีแล้ว
เรามีแล้วไง
ผมต้องสามจอแล้วรวยไง
สามเลยเหรอ
เฮ้ยใครใช้จอใหม่หักเงินเดือนด้วย
เฮ้ย
ทำไมอ่ะ
ไม่เราไม่ได้บอก
อยากให้เล่น
เราไม่ได้บอกเราว่ามันหักจากเงินเดือนของผู้คนที่ได้อะ
ใช่
ก็ผมยกกลับบ้านนะ
มีผลต่อโบนัสรายปี
โอ้โห
เฮ้ยแล้วอันนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังหา เอ อี คนใหม่ครับผม
อุ้ย
รถซิงเกิลได้เลยด้วย
จริงเหรอเฮียทิพย์ บอก เอ อี งงอยู่ว่าเรารับพนักงานหรือเด็กฝึกงานครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
จะเป็นอ่าเป็นสองจอหมดแล้วตอนนี้จอเดียวไม่พอ ใช่พื้นที่ทำงานไม่พอ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้บุ๊กรู้ยังว่า edit เขาจอสองจอแล้วเดี๋ยวตากล้องจะเป็นสองกล้องหมดทุกคนเลย
สองกล้องถืออ๋อถือคู่
ใช่ใช่ใช่
มันน่าจะมีกล้องหกตัวก็ให้จอเพิ่มแล้ว
โอ้ยบ้าจัด กูนึกว่าเวิร์กพอยต์
นี่มันออฟฟิศหรือร้านขายรองเท้าโอเคครับผมจบงานวันนี้แล้วกลับบ้านกันดีกว่าเดี๋ยวจะ spoil นิดนึงคือ แงโอ้โหตัดเหล็ก เดี๋ยวจะ spoil นิดนึงครับพรุ่งนี้ ohana ไปรายการที่ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือ ohana บ้าเต็นท์นั่นเองตบมือแบบไม่ค่อยได้ไปนะครับผมรายการบ้าเต็นท์นะครับ ohana กองค่อนข้างใหญ่นะครับเวลาจะไปบ้าเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ทุนในการไปสูงนะครับหลายคนถามว่าทำไมไม่เห็นไปบ้าเต็นท์เลยไปนานๆไปทีจะไปบ้าเต็นท์ได้ทีหนึ่งต้องมีสปอนเซอร์เข้านะครับอย่างที่บอกไป ohana ก็เป็นรูปแบบบริษัทแล้วนะครับแต่ละคลิปที่ทำไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีค่าใช้จ่ายนะฮะแค่คนที่ยืนอยู่หน้ากล้องก็เจ็ดคนเข้าไปแล้วอ่ะนึกออกไหมเออบางช่องเขาเนี่ยมีนักแสดงสองคนสามคนคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ชิวๆแต่ ohana เนี่ยแค่นักแสดงก็เจ็ดแล้วนะครับทีมงานอะไรก็โอ้โหออกกองทียี่สิบกว่าคนนะครับมันเลยจะมีค่าใช้จ่ายเลยเวลาจะไปบ้านเต็นท์อะไรเงี้ยก็ต้องรอสปอนเซอร์นะครับถ้าอยากให้ ohana ไปบ้านเต็นท์บ่อยๆนะครับแนะนำกดไลค์คอมเมนต์แชร์ให้ ohana โด่งดังนะครับจะได้มีทุนทรัพย์พาทุกคนไปเที่ยวต่างจังหวัดไปดูคลิปสนุกๆฮาๆออกนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับผมโผล่บ้านแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้แบบว่าอากาศเย็นสบายอะไรนะแม่งร้อนชิบหายแล้วนะครับแต่ก็ยังโชคดีหน่อยว่าเมื่อวานแม่งฝนตกนะครับผมถ้าเกิดใครที่อยากจะทำอาชีพนี้นะครับมันสามารถเป็นรายได้เสริมได้แล้วก็ทำให้เป็นงานหลักได้เลยถ้าเกิดคุณมีความอดทนมากพอนะครับเพราะมันเป็นอาชีพที่เราจะต้องทำฟรีกับมันเนี่ยหลายเดือนเผลอๆเป็นปีนะครับเหมือน ohana นี่แหละก็ทำฟรีกันมาต้องนานนะครับกว่าจะสร้างรายได้ได้หรือว่าทำมาเป็นอาชีพหลักได้แบบนี้นะครับคุณต้องทุ่มทั้งแรงกายทั้งแรงใจแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับแล้วบอกไปเลยว่าการที่เป็นอาชีพนี้นะครับอินฟลูเอนเซอร์มีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีคือเราทำในสิ่งที่เรารักนะครับข้อเสียก็คืออาชีพนี้เป็นอาชีพที่ตื่นมาก็โดนด่าแหละครับถ้าเกิดคุณไปอ่านคอมเมนต์ของตัวเองอะนะ <laughs> การอ่านคอมเมนต์มันทำให้ผมทั้งยิ้มแล้วก็เศร้าในเวลาเดียวกันนะครับมีทั้งด่ามีทั้งชมตามภาษาไปนะครับในคลิป ohana ที่ผ่านมานะครับผมหลายๆคลิปผมก็เห็นคอมเมนต์นะเป็น top comment เลยด้วยอยากให้แก๊งแม่บ้านมาทำครัวไรอ่ะมาเล่นครัวไรอ่ะน่าจะสนุกดีอะไรอย่างนี้นะผมเข้าใจนะเข้าใจทุกคนนะครับที่อยากดูนะครับเข้าใจมากๆเลยว่าเออถ้าเกิดมีแก๊งแม่บ้านมาทำอาหารในครัวไรอ่ะก็อาจจะสนุกดีแก๊งแฟนๆอะไรอย่างนี้นะครับแต่ผมก็ต้องบอกทุกคนก่อนเลยว่าผมจะไม่ทำนะครับเพราะว่าพวกเราเจ็ดคนเนี่ยเราอ่ะมีความสุขกับการได้ทำอาชีพนี้ มีความสุขกับการที่ให้คนดูได้มาหัวเราะในสิ่งที่เราทำนะครับผมเพราะว่าพวกเราก็บ้าๆบอๆนะครับพวกเราไม่มีใครปกตินะครับเพราะฉะนั้นการที่ผมคิดว่าเอาแก๊งแม่บ้านหรือบรรดาภรรยาเราหรือแฟนๆเรามีเมียเราเนี่ยมาเล่นตลกปกฮาในคลิปนะครับผมคิดว่าอยากให้คนดูมองแค่พวกเราเนี่ยแหละเจ็ดคน ohana อารมณ์โปร่งใสด้วยแต่ก็มีคนบอกโปร่งใสด้วยนะพี่อะโปร่งใสเนี่ยเจ็ดคนแปดคนเนี่ยทำเรื่องบ้าๆบอๆทำเรื่องติงตองให้ทุกคนได้สนุกกันผมว่าก็น่าจะพอแล้วนะครับบรรดาภรรยาของพวกเราเนี่ยพวกเขาคือ safe zone ของพวกเรานะครับอย่าให้ต้องมีคอมเมนต์อะไรที่มันไม่ดีไปกระทบถึงบรรดาแก๊งแม่บ้าน ohana เลยนะครับนะเสพสื่ออย่างมีขอบเขตแล้วกันนะครับผมเองก็พยายามจะคิดครีเอทีฟรายการต่างๆมาเพื่อที่จะเอาศิลปินช่องอื่นมา collab กันเอาศิลปินดารานักร้องมาเล่นกับ ohana อยู่นะครับผมในอนาคตจะได้เห็นกันเรื่อยๆนะครับฝากไปถึงคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิป ao Story คลิปนี้เป็นคลิปแรกๆหรือเพิ่งรู้จัก ao Story นะครับผมแล้วก็เข้ามาดูแล้วก็งงว่าเอ้ยมึงถ่ายอะไรของมึงวะเนี่ยไม่เห็นมีหาเลยแต่แต่ละวันช่องนี้เป็นช่อง vlog ของผมนะครับผมถ่ายชีวิตประจำวันของผมในแต่ละวันเก็บเอาไว้ดูเป็น story ao Story ao ก็ย่อมาจาก arm ohana Story ของ arm ohana นั่นเองนะครับถ้าชอบก็ขอบคุณมากนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ได้เลยนะครับถ้าไม่ชอบขออภัยด้วยนะครับผมกลับไปดูใน ohana ได้เหมือนเดิมมีอะไรบ้าๆฮาๆเยอะแยะมากมายนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายอย่างที่ทุกคนได้ดูคลิปกันไปนะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันของผมแล้วกันนะครับผมได้ทำงานอย่างนี้แหละอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปโน้นนะครับใครที่อยากดู ao Trip นะครับผมได้ดูแน่นอนแต่ผมขอหาเวลาว่างๆก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงประโยคท้ายคลิปเด็ดๆผมขออาบน้ำอาบท่าก่อนแล้วเดี๋ยวขึ้นไปพูดบนห้องดำแล้วกันเนาะของผมอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงแต่สำหรับคุณแล้วแค่สามวิครับหนึ่ง สอง สามโอเคครับผมโผล่ห้องดำนะครับอย่างที่บอกไปครับทั้งหมดทั้งมวลของคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับผมเนาะก็คือการทำงานวันวันหนึ่งของผมนี่แหละนะครับหวังว่าทุกคนจะสนุกกับคลิปนี้นะครับผมมาถึงช่วงท้ายคลิปนะครับผมก็จะฝากอะไรที่ผมไปเจอมาไปอ่านมาหรือไปดูมาเอามาแบ่งปันกันนะครับวันนี้ง่ายๆสั้นๆจบไปไวๆกับคำว่าตรงเวลาเป็นเรื่องที่ดีนะครับเมื่อใดที่คุณสายคนที่รออยู่นั้นจะนึกถึงแต่ข้อเสียของคุณทันทีนะครับขอบคุณมากที่ดูจนจบ vlog นี้แล้วกันนะครับผมติดตามใหม่ที่คลิปหน้าได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้เอโอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย โย่